I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สรุปผลบอลเมื่อคืนนะครับที่ผ่านมาลิเวอร์พูลของพวกเราหล่นมาอยู่อันดับที่3แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงส่วนอาร์เซนอลแซงลิเวอร์พูลมาอยู่รองจ่าฝูงนะครับหลังจากบุกไปเสมอเชลซีที่2-2นะครับ ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับครบทุกคู่มีดังนี้ลิเวอร์พูลเอาชนะเอเวอร์ตันไป 2-0 นะครับฟอเรสต์เสมอกับลูตันทาวน์ 2-2 บอร์นมัธนะครับแพ้กับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ไป 2-1 เบรนท์ฟอร์ดนะครับเอาชนะเบอร์ลี่ 3-0 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด ชนะคริสตัลพาเลซ 4-0 แมนเชสเตอร์ซิตี้เอาชนะไบรตันได้ 2-1 เชลซีเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้กับแมนยู 2-1 นะครับ โดยสรุปตารางคะแนนล่าสุดแบบเรียลไทม์จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไป9นัดมี 21 แต้ม อันดับที่2รองจ่าฝูงเอเปนยาอาร์เซนอลแข่งไป9นัดมี 21 แต้มอันดับที่3ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับแข่งไป9นัดมี 20 แต้มนะครับ ส่วนท้ายตารางนะฮะอันดับที่18เบอร์ลี่มีแค่4แต้มอันดับที่19บอร์นมัธมีแค่3แต้มส่วนอันดับสุดท้ายนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับ มีแค่1แต้มยังไม่ชนะใครเลยนะฮะ เราเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะครับของวงการฟุตบอลโลก วงการลูกหนังเศร้าแล้วนะครับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันตำนานแมนยูเสียชีวิต ข่าวเศร้าของวงการลูกหนังโลกเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษและของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมในวัย 86 ปีจากการเปิดเผยของข่าวโดยสมาชิกในครอบครัวนะครับโดยท่านจากไปอย่างสงบ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและวงการลูกหนังโลกถึงคราวต้องสูญเสียอีกครั้งนะครับเมื่อมีการยืนยันว่าเซอร์ชาลตันเสียชีวิตแล้วเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่บ้านโดยเขาจัดว่าเป็นตำนานคนสำคัญของปีศาจแดงซึ่งเคยลงเล่นกับสโมสรระหว่างปี 1956 ถึง 1973 และทำประตูได้ 249 ลูกพร้อมพาทั้งทีมแมนยูคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพในปี 1968 รวมทั้งแชมป์ลีกอีก 3 สมัยนะครับ ขณะเดียวกันชาลตันยังรับใช้ทีมสิงโตคำรามอังกฤษมากถึง 106 นัดและสอยตะข่ายได้ 49 ลูกซึ่งเป็นสถิติสูงสุดนับตั้งแต่ปี 1970 ถึง 2015 อีกทั้งคว้าแชมป์โลกให้กับทีมชาติอังกฤษได้เช่นกันในปี 1966 นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่เราอยากจะแบ่งปันข่าวเซอร์บ๊อบบี้เสียชีวิตอย่างสงบแล้วในวันเสาร์ครอบครัวชาลตันเผยเขามีครอบครัวอยู่ข้างๆและเราอยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ส่งความห่วงใยมาถึงรวมทั้งทุกคนที่รักเขาและสนับสนุนเขา เราขอความเป็นส่วนตัวของครอบครัวด้วยความเคารพสำหรับเวลานี้ ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็แถลงการว่าหนึ่งในนักเตะผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีคนรักมากที่สุดในสโมสรแห่งนี้เซอร์บ๊อบบี้เป็นฮีโร่ของคนนับล้านไม่เพียงแต่กับแมนยูหรือในเครือสหราชอาณาจักรแต่รวมถึงแฟนบอลทั่วโลกอีกด้วย เขาเป็นที่ชื่นชมในฐานะนักกีฬาที่มีคุณสมบัติเป็นนักเตะที่มีความโดดเด่นเซอร์บ๊อบบี้จะถูกจดจำไปตลอดว่าเป็นยักษ์ใหญ่ของเกมฟุตบอลสโมสรขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้หญิงเนอร์มาภรรยาของเขาและลูกสาวตลอดจนหลานๆรวมถึงทุกคนที่รักเขา ส่วนช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับก็ขอไว้อาลัยให้กับท่านเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันด้วยนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นคู่อริกันแต่ว่าท่านก็เป็นบุคคลที่น่ายกย่องนะครับของวงการฟุตบอลโลกส่วนชีวิต ของท่านนะครับที่อายุได้ 86 ปีก็จากไปอย่างสงบนะครับขอให้วิญญาณของเซอร์บ๊อบบี้นะครับไปสู่สุคติ หงเฮงเจอร์เก้นคล็อปยอมรับนะครับว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ต้องโดนไล่ออก เฮงที่ไม่โดนไล่ออกเจอร์เก้นคล็อปนะครับกุนซือทีมลิเวอร์พูลระบุว่าอิบราฮิมาโกนาเต้สุดเฮงที่ไม่โดนไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเปิดแอนฟิลด์สยบเอเวอร์ตันทีมร่วมเมืองไป 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ 21 ตุลาคมจากจังหวะเกมโต้กลับซึ่งสมควรที่จะเป็นใบเหลืองที่ 2นะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับกำชัยชนะเหนือทีมร่วมเมืองได้ตามคาดและนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวและหลังจากนั้นนะครับแมนซิตี้ก็ขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนแล้วหลังจากลิเวอร์พูลเปิดบ้านกำราบทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไป 2-0 จากการเหมายิงของโมเมดซาลาห์โดยอาการตุกะเหลือนักเตะเพียงแค่10 คนตั้งแต่ครึ่งแรกเนื่องจากแอชลีย์ยังแบ็กซ้ายวัยดึก รับ2ใบเหลืองจากการทำฟาวล์ใส่ลุยดิอาร์ตกระนั้นก็ดีนะครับเจอกันกับชีว่าโกนาเต้ก็สมควรได้2ใบเหลืองในครึ่งหลังเช่นเดียวกันหลังจากเล่นเกมโต้กลับของทีมเยือนจนกระทั่งทำให้เขาตัดสินใจเปลี่ยนกองหลังเฟรนแมนออกในทันทีแล้วส่งเจอมาติปลงมาเล่นแทนหลังท่านเปาไม่แจกใบเหลืองที่2ครับ ผมชอบมากเลยมันเป็นเกมดาร์บี้แมตช์คุณต้องมองหากลเม็ดที่หลากหลายเพื่อการผ่านบอลจังหวะสุดท้ายที่ดีในครึ่งเวลาแรกซึ่งเราน่าจะนำ 3-0 โดยเกมโต้กลับของเราดีมากเราน่าจะได้ประตูจากจังหวะนี้แต่เราทำไม่ได้กุนซือเลือดเยอรมันเอ่ยเราไม่ได้ปล่อยให้พวกเขาทำอะไรอย่างที่พวกเขาต้องการได้เราจัดการจังหวะอันตรายได้อย่างเด็ดขาดมันเป็นเรื่องยากเพราะพวกเขาตั้งรับต่ำและพวกเขาค่อยๆปรับตัวอย่างช้าๆโดยการใช้จุดแข็งของพวกเขาผมชอบหลายๆจังหวะนะหลังจากนั้นมันก็มีใบแดงซึ่งชัดเจนว่ามันส่งผลกระทบต่อเกมนั่นคือจุดเปลี่ยนผมอยากให้เราเล่นด้วยความเยือกเย็นและมองข้ามว่าเรามีนักเตะที่มากกว่า1คน มันเป็นความยากลำบากเพราะตอนนี้คุณต้องสร้างโอกาสให้ได้ในการเข้าคอมบอลในแต่ละครั้งจนกระทั่งเรามีโอกาสและจากนั้นมันก็เป็นลูกโทษผมเห็นแล้วมันเป็นลูกโทษที่ชัดเจนใช่อิบราฮิมาโกนาเต้น่าจะโดนไล่ออกมันสามารถเกิดขึ้นได้แล้วเราเปลี่ยนเขาออกในทันทีนับจากนั้นเราก็มีความมั่นคง กุนซือเอเวอร์ตันของขึ้นจวกตัวทำการทำแพ้ลิเวอร์พูลศึกพรีเมียร์ลีกชอนได้นะครับกุนซือเอเวอร์ตันเปิดใจหลังบุกมาแพ้ลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนที่ผ่านมา ความเคลื่อนไหวหลังจากจบเกมนะครับหลังจากที่ท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันบุกมาแพ้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลไป 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งนี้นะฮะเกมดังกล่าวมีประเด็นที่ฝั่งเอเวอร์ตันไม่พอใจกับจังหวะที่อิบราฮิมาโกนาเต้กองหลังของลิเวอร์พูลรอดพ้นจากโดนใบเหลืองที่ 2 หลังไปตัดเกมในจังหวะเอเวอร์ตันจะโต้กลับซึ่งตอนนั้นสกอร์เสมอกันอยู่ 0-0 ทำเอาฝั่งทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไม่พอใจแถมชอนไดผู้จัดการทีมเอเวอร์ตันยังโดนใบเหลืองจากการไปประท้วงอีกต่างหากซึ่งหลังจากจบเกมชอนไดก็ออกมาใส่ยับเลยทีเดียวเพราะถ้าหากโกนาเต้โดนใบแดงก็จะเหลือ10 คนเท่ากันและเอเวอร์ตันอาจจะไม่แพ้ในเกมนี้ ผมคิดว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่คงจะตะลึงกับจังหวะที่โกนาเต้มันไม่เป็นใบเหลืองที่2จากนั้นผู้จัดการทีมของพวกเขารีบเปลี่ยนตัวเขาออกอย่างไวเลยเพราะเขาตระหนักถึงเรื่องนี้ดีผมไม่อยากจะพูดถึงผู้ตัดสินหรอกนะแต่จังหวะนี้มันน่าเหลือเชื่อมากๆสำหรับผมนอกจากนี้ยังกลายเป็นผมที่ได้ใบเหลืองแทนผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมผมถึงได้ใบเหลืองแต่เดี๋ยวผมจะมีปัญหาดังนั้นผมจะไม่เข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้มากจนเกินไปหรอกผมคิดว่าผมกำลังพยายามทำตัวให้ยุติธรรมการที่จังหวะโกนาเต้ไม่ใช่ใบเหลืองที่2นั้นแทบเป็นไปไม่ได้เลยชอนไดกล่าว สื่อโปรตุเกสยืนยันนะครับว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรสำหรับดีลการยึดทีมของกอนซาโล อิกนาซิโอในเดือนมกราคมนี้นะครับ สโมสรลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าในตอนนี้พวกเรานะครับกำลังทำการแข่งขันเพื่อแย่งชิงตัวกอนซาโล อิกนาซิโอเซนเตอร์แบ็กตัวเทพจากสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนเข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปีหน้าและณตอนนี้ทางด้านของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นก็แสดงความสนใจว่าอยากจะได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยรายงานนี้มาจากเอโบลานะครับระบุว่าณตอนนี้ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของกอนซาโล อิกนาซิโอเป็นอย่างมากนะครับและพร้อมที่จะจ่ายค่าตัวระดับสูงสำหรับเดี๋ยวนี้โดยณตอนนี้ค่าตัวของกอนซาโล อิกนาซิโอนั้นจะอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านยูโรหรือประมาณ 52.3 ล้านปอนด์แต่ทีนั้นมันก็มีรายงานออกมาว่าทางด้านของ Sporting Lisbon นั้นไม่มีความคิดที่จะขายอิกนาซิโอออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้แต่อย่างใดนะครับและถ้าจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆนั้นจะต้องเป็นช่วงตลาดซัมเมอร์หลังจบฤดูกาลนี้เท่านั้นนะครับ แน่นอนว่าแผนของ Sporting Lisbon ในตอนนี้ก็คือพวกเขาต้องการเห็นกอนซาโล อิกนาซิโอโชว์ฟอร์มให้เก่งแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงท้ายของฤดูกาลเพื่อให้มีความเป็นไปได้ว่า Sporting Lisbon จะได้รับค่าตัวจากการขายนักเตะในจำนวนเงินที่สูงขึ้น แต่สำหรับลิเวอร์พูลแล้วนั้นมองว่าค่าตัวที่ควรจะเร่งปิดดีลอิกนาซิโอ ก็คือค่าตัวจำนวนค่าฉีกสัญญา 60 ล้านยูโรให้ได้โดยเร็วที่สุดในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเพราะทางลิเวอร์พูลเองก็รู้ดีว่ากำลังจะถูกโกงราคาค่าตัวในช่วงตลาดซัมเมอร์นั่นเองนะครับ โดยฤดูกาลนี้ครับกอนซาโล อิกนาซิโอนั้นก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับจนทำให้เป็นแรงดึงดูดมหาศาลจากหลายทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปรวมถึงลิเวอร์พูลของพวกเราอีกด้วยโดยอิกนาซิโอนั้นก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ของสปอร์ติ้งลิสบอนตั้งแต่ปี 2020 นะครับและได้กลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมไปในทันทีและจนถึงณตอนนี้อิกนาซิโอนั้นก็ลงสนามให้กับทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนไปมากถึง 132 นัดและยิงได้ 11 ประตูในทุกรายการดังนั้นนะฮะก็ต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้ลิเวอร์พูลจะสามารถคว้าตัวอิกนาซิโอเข้าสู่ทีมตามที่ต้องการได้หรือไม่ ลือสนั่นนะครับว่าลิเวอร์พูลตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับวิกเตอร์โอซิมเฮนได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า อัปเดตรายงานข่าวใหญ่นะฮะโอ้โหเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเราในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาโดยมีข่าวที่น่าเหลือเชื่อได้ถูกนำเสนอในวงกว้างว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นสามารถตกลงเงื่อนไขส่วนตัวเบื้องต้นกับวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าจอมถล่มประตูของสโมสรนาโปลีได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทีมครั้งใหญ่ในตำแหน่งกองหน้าหลังมีความเป็นไปได้ที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์อาจจะตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า และลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็ได้เล็งไปที่วิกเตอร์โอซิมเฮนสำหรับการเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งกองหน้าแทนที่ของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับมีรายงานออกมาจากทางด้านของวอเตอร์เดมัจโจซึ่งเป็นนักข่าวชาวอิตาลีก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านเว็บไซต์สื่อชื่อดังของนาโปลีโดยนักข่าวรายนี้ได้ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าในตอนนี้ทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนกำลังตกเป็นเป้าหมายการเสริมทัพที่จริงจังของสโมสรลิเวอร์พูลณเวลานี้และลิเวอร์พูลนั้นนะครับก็พร้อมที่จะทุ่มค่าตัวในระดับมหาศาลสำหรับเดี๋ยวนี้แต่สำหรับณตอนนี้ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนออกมาจากทางฝั่งของสโมสรนาโปลีที่นำมาโดยออริเลสเดลอเรนติสเจ้าของสโมสรจอมเขี้ยวว่าจะเอายังไงดีสำหรับเดี๋ยวนี้ใช่ผมยืนยันได้เลยว่าตอนนี้วิกเตอร์โอซิมเฮนกำลังมีการตกลงส่วนตัวกับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกทีมหนึ่งและตอนนี้การเจรจาของทั้งสองฝ่ายนั้นก็กำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีแน่นอนว่าผมกำลังพูดถึงลิเวอร์พูลและตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็สนใจเป็นอย่างมากที่อยากจะได้ตัวศูนย์หน้ารายนี้มาร่วมทัพโดยวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับกับตัวแทนจากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้มีการติดต่อพูดคุยกันอยู่บ่อยครั้งและทางด้านของวิกเตอร์โอซิมเฮนนั้นต้องการความชัดเจนว่าการย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นคือความต้องการที่แท้จริงของนักเตะรายนี้และเชื่อได้ว่าตอนนี้ตัวแทนของจากลิเวอร์พูลนั้นก็น่าจะตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับวิกเตอร์โอซิมเฮนเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและการย้ายทีมของวิกเตอร์โอซิมเฮนน่าจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า อย่างไรก็ตามนะครับเชื่อได้ว่าทางสโมสรนาโปลีนั้นคงไม่มีความคิดที่ขายวิกเตอร์โอซิเมนออกจากทีมไปในราคาที่ถูกอย่างแน่นอน แล้วค่าตัวที่พวกเขาต้องการตั้งแต่แรกนั้นก็สูงถึง 150 ล้านปอนด์เลยทีเดียว แต่จากการที่หลังจบฤดูกาลนี้นะครับวิกเตอร์โอซิเมนจะเหลือสัญญากับนาโปลีเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับตัวของวิกเตอร์โอซิเมนนั้นก็ถูกเหยียดเชื้อชาติ หรือว่าเหยียดสีผิวผ่านช่องทางสื่อของสโมสรนาโปลีโดยตรงเลยนะครับนั่นทำให้ตัวของเขานั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมาก และด้วยเหตุผลนี้เองแหละฮะถ้าทำให้เชื่อได้ว่าค่าตัวของวิกเตอร์โอซิเมนนั้นอาจจะลดลงมาเหลือเพียงแค่100 ล้านปอนด์เท่านั้น ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่านาโปลีนั้นจะยอมขายวิกเตอร์โอซิเมนนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเขาออกจากทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ให้กับลิเวอร์พูลหรือไม่ ริโอ เฟอร์ดินานด์เดือดแทนเอเวอร์ตันดักกราด VAR ห่วยแตกลิเวอร์พูลไม่ควรได้ลูกจุดโทษและ FA ควรเปลี่ยนกฎแฮนด์บอลได้แล้ว สโมสรลิเวอร์พูลครับที่สามารถเก็บ 3 คะแนนได้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด เปิดรังแอนฟิลด์บดเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้2-0 ในรูปเกมที่แฟนบอลต้องลุ้นแบบนั่งไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียว และในเกมนัดนี้ดูเหมือนว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เอ็นเอียงมาที่เจ้าบ้านลิเวอร์พูลเล็กน้อย ทั้งในจังหวะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ทำฟาวล์แบบน่าเกลียด แต่ไม่ถูกใบเหลืองใบที่ 2 ไล่ออกจากสนามรวมไปถึงจังหวะแฮนด์บอลของคิมเยือนจนเสียลูกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลนั้น ก็ได้มีหลายฝ่ายออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วย และมองว่าลิเวอร์พูลไม่ควรที่จะได้ลูกจุดโทษในจังหวะนี้ โดยลูกจุดโทษที่ลิเวอร์พูลได้นั้นเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ หลังจากที่ผู้ตัดสินเครกพอลสันนะครับได้เป่าลูกจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลหลังจากได้ทำการเช็ค VAR ด้วยตนเอง และเห็นว่าแขนของไมเคิลเคียนนั้นยื่นออกมาขวางทางบอลอย่างชัดเจน เพราะถ้าหากจังหวะนี้แขนแนบลำตัวแล้วก็เอเวอร์ตันจะไม่เสียลูกจุดโทษอย่างแน่นอนนะครับ เพราะทางผู้ตัดสินมองว่าแขนของไมเคิลเคียนที่กางออกมานั้น อยู่ในตำแหน่งที่ไม่เป็นธรรมชาติ และขวางทางบอลที่จะเปิดทางด้านข้างเอาไว้จนทำให้ผู้เล่นลิเวอร์พูลไม่สามารถเข้าชาร์จในจังหวะนี้ได้ โดยล่าสุดทางด้านริโอเฟอร์ดินานด์นะครับและอัลลี่แมคคอยที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรร่วมในห้องส่งของทาง TNT Sport นั้นถึงกับหัวเสียเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นลิเวอร์พูลได้ลูกจุดโทษในจังหวะดังกล่าว โดยทางริโอเฟอร์ดินานด์มองว่าระบบ VAR นั้นยังคงเป็นระบบที่มีปัญหาและกากอยู่เหมือนเดิม และผมก็มองว่าจังหวะนี้เอเวอร์ตันก็ไม่ควรที่จะเสียลูกจุดโทษ เพราะตัวของคนนั้นมองว่าไมเคิลคีนนั้นไม่ได้ตั้งใจทำแฮนด์บอลอย่างแน่นอน ดังนั้นตัวของเขาอยากจะเห็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษปรับปรุงการแฮนด์บอลแบบยกเครื่องทั้งหมด และพวกเขานะครับควรพิจารณาจากความตั้งใจด้วยนะครับว่าจังหวะดังกล่าวนั้นนักเตะตั้งใจจะทำแฮนด์บอลหรือไม่ และการตัดสินว่าเมื่อบอลโดนแขนเมื่อไหร่แล้วก็นั่นก็คือแฮนด์บอล ดังนั้นมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุดหย่อนนั่นเอง ผมมองว่าเกมนี้ผู้ตัดสินในสนามและผู้ตัดสินในห้อง VAR ทำหน้าที่ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะพวกเขาขาดวิจารณญาณของการเป็นผู้ตัดสินที่ดี เพราะลูกนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนไมเคิลเคนก็ไม่ได้ตั้งใจทำแฮนด์บอลอย่างแน่นอน และลิเวอร์พูลก็ไม่ควรที่จะได้ รับจุดโทษในจังหวะดังกล่าวนี้แน่นอนว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ได้ประตูขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะนี้แล้วก็เชื่อได้ว่าผลการแข่งขันในนัดนี้ลิเวอร์พูลอาจจะเอาชนะเอเวอร์ตันไม่ได้และจะมีสถิติย่ำแย่ที่ไม่สามารถเอาชนะทีมไหนได้เลย3นัดติดต่อกันดังนั้นผมมองว่าผู้ตัดสินเกมนี้ห่วยแตกที่เป่าเข้าข้างทีมเจ้าบ้านจนลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้เป็นผลสำเร็จนะครับโอ้โห37 นาทีในสนามรวมทดเจ็บต้องยอมรับเลยนะครับว่าฮาร์วีย์ เอเลียต คืออีกหนึ่งนักเตะผู้เล่นที่เป็นหมากสำคัญในการปรับเปลี่ยนตัวแผนการเล่นของเจอร์เก้นคล็อป เล่นดีสุดๆเลยจริงๆครับแม้ว่าไรอัน สกาเฟนแบร์กจะทำผลงานในการออกสตาร์ทค่อนข้างได้ดีเลยในเกมนี้แต่การเล่นจังหวะง่ายๆแต่เน้นไปที่คุณภาพของเอเลียตนั้นสามารถช่วยเหลือทีมให้ไหลลื่นเป็นอย่างมากและการครอบครองบอลที่เหนียวแน่นการต่อบอลชิ่ง 1-2 ทำให้ทีมเพิ่มมิติและเกมบุกที่อันตรายมากขึ้นโดยสถิติของฮาวิเอเลียตนะครับต้องยอมรับเลยนะครับว่าลงมาเปลี่ยนเกมได้เลยทีเดียว สถิติมีดังนี้นะฮะผ่านบอลสำเร็จ 31 ครั้งจากทั้งหมด 31 ครั้ง ซึ่งก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% ความแม่นยำในการผ่านบอลนะครับ 100% เต็มผ่านบอลไม่มีพลาดวางบอลยาวแม่นยำ3 ครั้งจากทั้งหมด 3 ครั้งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 100% โอกาสยิง 1 ครั้งยิงเข้ากรอบ 1 ครั้ง ถือว่าเป็นตัวสำรองที่ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าจุกซึ่งแน่นอนส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เอเวอร์ตันเหลือ 10 คนแต่ก็ถือได้ว่าเอเลียตก็เป็นหนึ่งในไพ่ที่ดีที่สุดในสนามเมื่อถูกเปลี่ยนตัวลงมาในเกมนี้นะครับโอ้ยสุดยอดอีหลีครับพ่อแม่พี่น้องเก่งคักเก่งแน่ครับหมอนี่ผมเห็นหลายนัดเลยครับเป็นตัวทีเด็ดได้เลยทีเดียวนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมนัดต่อไปลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะลงเล่นในศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับซึ่งจะเปิดบ้านต้อนรับการมายังตูลูสนะฮะโอ้โห ก็ไม่ใช่งานยากสักเท่าไหร่นะครับ เดือนนี้นะครับเราเจอโปรแกรมค่อนข้างที่จะเบาๆหน่อยนะครับแต่เดือนหน้าเนี่ยรับรองหนักแน่นอน แล้วแฟนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรล่ะครับสำหรับข่าวลิเวอร์พูลเช้านี้เป็นเช้าที่สดใสจริงๆนะจ๊ะลิเวอร์พูลชนะนะฮะ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ